สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่แล้วนะ ให้กดตามตัวจิ้มจิ้มตามพี่เลย ก็จะมีให้ทำภารกิจเก็บโทเค็นนะคะทุกคน เพื่อแลกรับของรางวัลฟรีนะ ทำตามกันได้เลยนะคะ มีเวลาแค่ 12 วันนะคะ พอเรามากดดูภารกิจแล้ว พอทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้รับโทเค็น แล้วก็มากดตรงนี้เลย ตรงกระดิ่งจิ้มจิ้มตามที่น้องกดแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วพอเราได้เต็ม 10 เราก็จะมากดของรางวัลด้านข้างด้านขวามือนี่เลย ก็จะมีของรางวัลมากมายเลยค่ะทุกคน มีชุดฟรีด้วยนะ ก็ลองกดเข้าไปดูกันนะคะ แล้วนอกจากที่เราจะทำภารกิจในเกมนะคะ ก็สามารถรับโทเค็นง่ายๆ คือเข้าไปกดตามนี้เลยค่ะ ก็ยอมรับนโยบายนะ แล้วก็ทำแบบทดสอบก็จะได้โทเค็นมาฟรีๆ 5 อันค่ะ